รับการผ่าตัดเข่าด้านซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาแม้จะ กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ ประกาศอย่างเป็นทางการ ธีโอ วัลค็อตต์ แขวนสตั๊ดในวัย 34 ปี ธีโอ วัลค็อตนะครับตัดสินใจแขวนสตั๊ดแล้วโดยเจ้าตัวไม่สามารถหาทีมใหม่ได้นับตั้งแต่ที่หมดสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันตอนจบซีซั่น ธีโอ วัลค็อตนะครับกองหน้าชาวอังกฤษประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการแล้วด้วยวัย 34 ปี วัลค็อตนะครับหมดสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันและได้ทำการแยกย้ายกับทีมเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา หรือก็คือวันที่นักบุญเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นก่อนพอดี โดยตอนนั้นนะครับเขาให้สัมภาษณ์ว่ายังอยากเล่นฟุตบอลอาชีพต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับธีโอ วัลค็อตยังไม่สามารถหาทีมใหม่ได้จนทำให้เริ่มมีกระแสว่าเขาจะแขวนสตั๊ดและล่าสุดมันก็เป็นไปตามข่าวลือโดยเจ้าตัวนะครับโพสต์คลิปรวมช่วงเวลาเด็ดๆที่ผ่านมาบน Twitter สื่อสังคมออนไลน์ยอดฮิตพร้อมกับพูดหลายประเด็นอาทิเช่น ขอบคุณแฮร์รี่ เรดแนปกับอาร์แซง เวนเกอร์เป็นกรณีพิเศษหลังเขาเคยร่วมงานกับ2อดีตกุนซือในสมัยที่อยู่ในกับเซาท์แฮมป์ตันและอาร์เซนอลตามลำดับเส้นทางการค้าแข้งของธีโอ วัลค็อตนะครับ ในปี 2005 ถึง 2006 นะครับอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันลงเล่น 21 นัดทำได้ 4 ประตู ในปี 2006 ถึง 2018 นะครับอยู่กับอาร์เซนอล ลงเล่นไปทั้งหมด 270 นัดยิงได้ 65 ประตู ในปี 2018 ถึง 2021 นะครับอยู่กับเอเวอร์ตันลงไปทั้งหมด 77 นัดทำได้ 10 ประตู ในปี 2020 ถึง 2021 นะครับอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในฐานะยืมตัวลงไป 21 นัดยิงได้ 3 ประตูและในปี 2021 ถึง 2023 นะครับย้ายมาอยู่ถาวรกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับลงไปทั้งหมด 29 นัดทำได้ 2 ประตู ในขณะที่ในนามทีมชาติอังกฤษนะครับลงไปทั้งหมด 47 นัดยิงได้ 8 ประตู ผ่านพ้นด้วยดีเรอัลมาดริดแจ้งติโบ กูร์ตัวผ่าเข่าซ้ายไร้ปัญหา เรอัลมาดริดนะครับทีมดังของลีกลาลิก้าสเปนเผยความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของติโบ กูร์ตัวผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมเข้ารับการผ่าตัดเข่าด้านซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาแม้เจ้าตัวจะต้องพักฟื้นอย่างยาวนานก็ตามติโบ กูร์ตัวนะครับจอมหนึบร่างโย่งของเรอัลมาดริดล้มเจ็บขณะซ้อมเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมโดยมีอาการเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด และหนีไม่พ้นต้องผ่าตัดสถานเดียว ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของราชันชุดขาว ก่อนลงเล่นเกมแรกของซีซั่นในอีก 2 วันข้างหน้า จากปัญหาดังกล่าวนะครับ ส่งผลให้อังเดลูนิน ผู้รักษาประตูมือ 2 นะครับ ได้เฝ้าเสาในเกมบุกไปพิชิตแอตเลติกบิลเบา 2-0 แต่ด้วยเหตุที่กูตัวนะครับ ต้องล้างสนามไปนาน ราชันชุดขาว จึงต้องติดต่อขอยืมเกป้าอาริสบาลากามาจากเชลซี และประสบความสำเร็จ กระทั่งล่าสุดนะครับเรอัลมาดริดนะครับเผยภาพที่แสดงให้เห็นว่ากูตัวออกจากห้องผ่าตัดแล้ว หลังจากขั้นตอนต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้ตัวนักเตะอาจจะต้องล้างสนามไปนานถึง 9 เดือนก็ตาม เจ็บจริงไม่อิงนิยาย เชลซีลุ้นระทึก ผลสแกนลิสเจม เชลซีนะครับงานเข้าอีกจนได้ เมื่อจำเป็นต้องรอลุ้นผลสแกนของลิสเจม กัปตันทีม ซึ่งลงเล่นไม่ครบ 90 นาทีในเกมแรกเปิดซีซั่นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 ลิสเจมนะครับฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษได้รับบทบาทกัปตันทีมคนใหม่สโมสร แทนที่เซซ่าอัปลิกเวตาที่ย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดทีมในบ้านเกิด และได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแรกของซีซั่นแต่นั้นก็ดีนะครับ ดาวเตะวัย 23 ปี ถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 76 ให้มาโล กุสโต แนวรับเฟรนช์แมนที่เพิ่งย้ายเข้ามาจากลียง ในราคา 30 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 1,368 ล้านบาท ลงสนามแทน โดยที่มาริซิโอ โปเชตติโน่นะครับกุนซือทีมเชลซี เผยหลังจบเกมว่าเป็นเพราะลิสเจมส์อ่อนล้า หลังเคยบาดเจ็บในช่วงท้ายซีซั่นก่อน ซึ่งเขาล้างสนามใน 7 นัดสุดท้าย จากปัญหากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง กระทั่งล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม มีรายงานว่าสตาร์ทีมสิงห์บลูเจ็บซ้ำในจุดเดิมระหว่างซ้อม และกำลังรอผลสแกนว่าจะเป็นปัญหาที่หนักหรือเบาขนาดไหน ต่อจากกรณีดังกล่าวนะครับ ถือเป็นปัญหาน่าหนักใจสำหรับเชลซี ที่มีคิวบุกไปเยือนเวสต์แฮมในเกมพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้ เนื่องจากพวกเขาขาดกองหลังที่ล้มเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วหลายคน อาทิเช่น เวสลีย์ โฟฟาน่าที่มีปัญหาเอ็นหัวเข่า เบอร์นัวบาเนชิล ที่เจ็บขาหนีบ และเทเวอร์ ชโลบา ซึ่งเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเล็กน้อย จีบหน่อยอ่อยแล้วนะ อองตวนกรีซมันน์ วาดฝันแขวนเกือกที่อเมริกา อองตวนกรีซมันน์นะครับ กองหน้าชาวฝรั่งเศสของแอตเลติโกมาดริด สโมสรดังในศึกลาลิก้าสเปน เผยเป้าหมายในชีวิต อยากมีโอกาสย้ายไปเล่นในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา และแขวนสตั๊ดที่นั่น ดาวยิงวัย 32 ปีนะครับ ย้ายจากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาเล่นให้กับทัพตราหมี แบบถาวรเมื่อปีที่ผ่านมา และยังคงเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีก 3 ปี โดยถ้านักเตะอยู่จนครบสัญญาเขาจะมีอายุถึง 35 ปี แต่กันนั้นนะครับเจ้าตัววาดฝันเอาไว้ว่าอยากจะออกไปหาความท้าทายในช่วงบั้นปลายชีวิตที่เมืองลุงแซม อองตวน กรีซมันน์นะครับซึ่งเตรียมลงสนามช่วยแอตเลติโกมาดริดในแมตช์ปะทะโอซาซูน่าเกมลีกในวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมนี้ ยอมรับแบบไม่มีกักว่าอยากจะจบชีวิตค้าแข้งในประเทศสหรัฐอเมริกา ผมพูดอยู่ตลอดเรื่องเป้าหมายของผมว่าอยากจะจบอาชีพที่นั่น เพราะผมชื่นชอบวงการกีฬาในอเมริกา ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ